สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนคุณปู่ เป็นร้านกาแฟอาหาร หลังจากเรามาถึงที่จอดรถแล้วนะครับ เราก็จะเดินลงไปตามทาง
ป้าสุมาอุ้มลูกสุดเลย
มา เออที่คิดเลย
ฉีดฉีดอะฉีดด้วยนะ
มา ที่คิด เอา เออเอานั่ง
ไปดูเลย น้องคิมจะพาเที่ยวสวนคุณปู่ น้องคิมครับ
คิมอ่ะ
คิมบ๊ายบายหน่อย สวัสดีครับนะ
สวัสดีสวัสดีครับปกคนน้ำมุนนะลูก
ไป จากที่จอดรถ
เป็นช่วง
โอเคมันก็เพลงไหนนะ คม มันมันไม่ใช่น่า เออ เนาะ เจ้าเลย
เออ เสียสิว่าแปดสิบมั้งนะไม่รู้จำได้แล้ว
เราจะห้าพัน
<laughs> ทางลงมาข้างล่างนี่ค่อนข้างชันนิดนึงนะครับ ต้องระมัดระวัง นะน้องคิม
ไม่คิด
น้องคิมมาเดินนะ <laughs> เดี๋ยววิ่งวิ่งวิ่งแบบมีเบรกนะ
มันจังวิ่งกันนั่น ทีนี้ก็ยิ้ว
โอ้
ยิ้ว
บรรยากาศด้านใน
อ๋อ
ร้านกาแฟสวนคุณปู่จะอยู่ ท่ามกลางหุบเขานะครับ วิวสวยมาก
เออคือใครก็ได้กลับ
อากาศดีมากเลยนะครับด้านใน มุมตรงนี้สามารถยืนแล้วก็ถ่ายรูป จะเห็นหุบเขา นี่นะครับ
พี่แหม่มถ่ายเอาไปไปไปอุ้มมา ถ่ายวะ ไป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 
ยืนตรงโขดหินตรงนี้ แล้วก็ถ่ายลงไป สวยมาก หลังจากเดินลงมาจากที่จอดรถนะครับ นี่ก็เป็น อีกมุมที่ถ่ายรูปสวย
เฮ้ยกลัว กลัว
เป็นหญ้าสีม่วงๆนะเขาเรียกว่าหญ้าอะไรไม่รู้แต่ว่าสวยมาก
หา หาอย่างนี้ หาอย่าง
ไม่เฉามือ
น้องครีมดีใจมากเลยนะครับ น้องครีม น้องครีม
คิมอ่ะ
ครีมครับ ว้าวต้นอะไรอย่างนี่ <laughs> มีครีมดีใจ
อุ้ย
ต้นห้องต้นยาอย่างพวกเรานี่นะยาคา ยาอะไรไม่รู้นะสีม่วงๆแต่สวย
ค้าหรือว่ายาหังไก่อะ
อยากใจ
ใจยัง
อย่าฟ้อง
ใจมันเหมือนกับต้นยาคาอย่างพวกเนี้ย
อันนั้นหาที่เคยเห็น มี
เฮ้ย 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 ขอบคุณมามาเติมคือกันแต่แขกคือมันจะเลยสูงๆนะเติมกินเลย ที่แบบมีเยอะตั้งเหนือเนี่ย
ร้านกาแฟก็เป็นสไตล์ โครงหลังคาเหล็กมุงด้วยหญ้าคา
หาเงินไทยก็ลมก็เพื่อน
เป็นธรรมชาติ กลมกลืนกับธรรมชาติ
ตอนลงไม่นี่อยู่ตอนขึ้นน่ะ จะลงในไว้ก่อน
ผมค้าหน้าคีมไอ้จับยานะ
เดี๋ยวข้างถึง
ข้างล่างมีป่าด้วยนะ ป่าครับ
อืม ดูอ่อนเนี่ยหนูจังแค่ไอ้ที่
<laughs>
อยากเขาย้ายอีมาเป็นบ่าวมาเขามาคือมาในไทย ก็ได้ห้องของมาแล้วค่ะ เขาเป็นแบบ
น้องคิมเหนื่อยไหม <laughs> อุ้มปอมาเหนื่อยก็คิมไหม
คิดไม่เหนื่อยก็เหนื่อยก็
ไม่เหนื่อย
เหนื่อยจื้อเหนื่อยจื้อ
อุ้มจนเหนื่อย
เหนื่อย
ฮะ
โอ้ ยัง
หมาน้อย เฮ้ยมีน้องหมาด้วย
อืม
มีปีปีด้วยปีปียัง
<laughs> ไป
ไปขึ้นไปเป็นขนมถั่ว
ไปเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า เดี๋ยวให้ดูทางที่ลงมานะครับ นี่
กินน้ำมีปลา ของห่วยแล้ว กินน้ำก็มีปลายังไม่กินมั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 น
จะได้สั่งอะไรใครกินกับพี่ก้อนเอา
เอออะไรมือของ เราไปข้างหน้าไหม
เอาชาเขียวด้วยมันได้กินมานานละ
กิน อ๋อเนอะต้องไปกับไทยลูกข้างหน้าเนอะ
เดี๋ยวผมจะพาเดินลงไปด้านล่างนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ มีหนองน้ำด้านล่างด้วย สามารถเดินลงไปข้างล่างนี้ได้เลย แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเข้าห้องน้ำก่อน สระมรกตสีเขียว โอ้หนองน้ำสวยมากเลยครับ สีเขียว สวยมาก โอ้มีนางแบบไปถ่ายรูปด้วย เดี๋ยวให้ดู ร้านกาแฟ เป็นไงครับ สวยไหมครับ มีที่นั่งห้อยขา มีกับข้าว มีเครื่องดื่ม กาแฟ มีทุกอย่างเลย อาหารมีหมดเลยนะครับ ถ้าใครจะมาเที่ยว พาญาติๆมาเที่ยว มาทานอาหาร มาชมวิวธรรมชาติ บรรยากาศดีๆ สดชื่นแบบนี้ เชิญได้เลยนะครับ ที่สวนคุณปู่ ทางกลับสามารถจะกลับทางเดิมก็ได้ หรือว่า จะไปทางด้านนี้ ก็จะเป็น ทางเดิน ฝ่า เข้าไปตามสวนกาแฟนะครับ แล้วก็ไปทะลุที่จอดรถด้านบนได้ นี่ก็จะเป็นสถานที่ถ่ายรูปอีกที่หนึ่ง เป็น กระท่อม ไปนั่งแล้วก็ถ่ายรูปได้เลยนะครับ สวยมาก เดี๋ยวก่อนจะไปห้องน้ำเดี๋ยวผมพา พาเดินไปที่ระเบียง นะครับ สวยไหมครับ อากาศดีมากเลยครับ เข้าห้องน้ำมา ในจุดที่อยู่ตรงกระท่อม กระท่อมคา อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องตำข้าวสมัยก่อนที่ไม่มีเครื่องลงสีข้าวเขาจะก็จะเอาข้าวใส่เข้าไปในครกนี้ แล้วก็ใช้คนเหยียบ ก็สามารถตีออกมาเป็น ตำตำตำเข้าไป เพื่อที่จะออกมาเป็นข้าวสารได้สมัยนี้หาดูได้ยากแล้วครับเครื่องตำข้าว ห้องน้ำจะอยู่ด้านในสุด โอเค เดี๋ยวพาขึ้นไป ชมร้านกาแฟด้านบนอีกสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูร้านกาแฟด้านบนกันเลยนะครับ ไปดู ว่าบรรยากาศด้านบนที่มองมาจากด้านล่างจะสวยแค่ไหน ไปกันเลย
อเมริกาโน่เอาอเมริกาโน่ก็ได้เอาหวาน หวานนิดๆครับ
เออใช่
ครับ
น้องครีมระวังตกนะ
ไปไม่สู้นะจะกินอย่างก็เมื่อกันจะกินอย่างเมื่อกันเนี่ย
ตอนนี้เราก็อยู่ที่เคาน์เตอร์สั่งอาหาร ชาเขียว
หนึ่งห้าสาม ชาเย็นชาเย็น มีกันมากัน
ชาเย็นอีก
ไม่เน้นลูกแม่
มาได้ครับมาได้ครับ
เอาขนมปังอย่างเงี้ย ไปไปเออไม่ไปไม่เฮียอีไม่สั่งอย่างก็ชาเย็นของใจก็นี่นี่
เดี๋ยวขึ้นไปที่ชั้นสองดีกว่าครับ นี่เราก็อยู่ที่ชั้นสอง ของสวนคุณปู่ เป็นชั้นที่สูงสุดแล้ว สามารถนั่งห้อยขาได้
น้องอ้อที่ไหนใช่น้องอ้อไหน น้ำเนี้ยเดี๋ยวน้ำไหม
สำหรับวันนี้ก็ ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ คิมครับ
อร่อยนะ
ครับเดี๋ยวบอกกันนะ
น้องคิมกินชาเอ่อกินชาเย็นว่ะ ดู
อร่อยในที่ไหนบอกกันนะ
อร่อยไหม
อร่อยให้จื้อเยี่ยม
เยี่ยมมาก
เยี่ยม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 
วางลงกันเหรอ
ใครที่
สื่อเยี่ยม
เยี่ยมจื้อ
ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์
ทำเยี่ยมนี่
กดแชร์ กดซับสไครบ์
ทำเยี่ยม
ให้น้องคิมด้วยนะครับ บ๊ายบาย น้องคิมวิ่งขึ้นดอย ตอนนี้น้องคิมจะกลับแล้ว เหนื่อย เหนื่อยอะ เหนื่อยอะคิม ไปแล้วครับ แบทแมนน้อย <laughs> กลับแล้วครับ บ๊ายบาย